สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวของคุณธานินทร์เชียงใหม่ครับ มาด้วยอาการฟิวส์ขาดครับ ภาค DC to DC DC to AC ช็อตครับ เครื่องนี้จะใช้ MOSFET เบอร์ 4115 นะครับ ใช้เบอร์เดิมใช้อยู่ 16 ตัว แล้วก็ภาค DC to AC นะครับ เราได้ทำการแก้ไขใหม่แล้วนะครับ โดยเปลี่ยนเบอร์ใหญ่ขึ้นครับ แต่ภาค DC to DC ยังเท่าเดิมครับ ถ้าใช้ไฟร่วมกับแผงนะครับ ก็จะใช้โหลดได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่าภาค DC to DC ยังเป็นเบอร์เดิมอยู่นะครับ ก็ทนุถนอมมันหน่อยนะครับ ใช้โหลดประมาณ 50-60% นะครับ เครื่องจะอยู่กับเราได้นานครับ ที่เห็นฟิวส์ขาดนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนฟิวส์แล้วจะหายนะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ อะไหล่เสียเป็นกองเลยนะครับ ก็ได้ทำการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทำการทดสอบ เมื่อวานก็ test ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เปิดโหลดทิ้งไว้ก็ไม่มีปัญหาใดๆครับ เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ เช้ามาก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็มีทั้ง AC in ครับ มีแผงโซล่าเซลล์ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ จ่ายให้โหลด ตอนนี้โหลดเป็นหลอด LED นะครับ แล้วก็หลอดไส้ขนาด 100 วัตต์นะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องจะเห็นหรือเปล่า ลองกดดูนะครับ เครื่องเห็นอยู่ที่ 89 วัตต์ครับ ผมทดสอบโหลดที่ 1,900 ครับ แบตเตอรี่มีที่ 55.6 ครับ กับแบตเตอรี่ NMC ผมตั้งให้เหมือนกับลิเธียมฟอสเฟตเลยนะครับ ก็คือแรงดันชาร์จไว้ที่ 56.5 โวลต์ลอยไว้ที่ 55.5 ครับ ถ้าแบตเตอรี่เห็น ถ้าเครื่องเห็นว่าแบตเต็มแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีการชาร์จต่อนะครับ กดดูหน้าที่ 2 ครับ เป็นความถี่นะครับ ด้าน AC output นี่เป็นแรงดันด้าน AC out นะครับ นี่ก็เป็นไฟที่มาจากแผงนะครับ แรงดันอยู่ที่ 282 โวลต์ กระแสที่มาจากแผงครับ 2.2 แอมป์ครับ วัตต์ที่ได้จากแผงตอนนี้อยู่ที่ 643 วัตต์ครับ แดดไม่มีครับวันนี้ เช้ามาก็ฝนตกครับ แต่ก็ยังมีไฟให้เห็นอยู่ครับ ที่ 656 วัตต์ แผง mono half cell ครับ ใช้อยู่ 8 แผงนะครับ อนุกรมกันมาทั้งหมด ไม่เหลือชาร์จแล้วนะครับ ถ้าผมปิดโหลดนะครับ มันก็จะเหลือชาร์จเห็นไหมครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผมทดสอบโหลดเบาๆให้ดูนะครับ โหลดที่ 3,987 ครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ 67 แอมป์นะครับ โหลดที่ 72% เพิ่มโหลดเข้าไปครับเป็น 4,460 โหลดเท่านี้เทียบเท่ากับ 7 กินกระแสแบตเตอรี่ 75 แอมป์นะครับ เทียบเท่ากับใช้โหลด 80% เลยครับ นะครับ อย่างที่บอกครับถ้าใช้โหลดอยู่ประมาณ 50-60% ก็จะไม่มีปัญหาใดๆครับ ถ้าอยากจะใช้โหลดเยอะๆหาเครื่องใหญ่ๆมาใช้นะครับ สำคัญสุดก็คือสายแบตเตอรี่ครับสายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆด้วยครับเบอร์ 25 ขึ้นไป เป็นสาย ซิลิโคนก็ต้อง เบอร์ 4 AWG นะครับ ถ้าเป็นสายทองแดงแท้ก็เบอร์ 25 ครับแต่สายเชื่อมยังไงก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเจอของดีก็ดีไป อย่างเช่นสายเส้นนี้ครับ 50 สแควร์มิลนะครับดูด้านข้างใหญ่โตมโหฬารครับ แต่มันเป็นอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมเคลือบด้วยทองแดง ใช้ไม่ได้นะครับ สายเส้นนี้ทำเครื่องพังแล้วครับ ก็เลยขอลูกค้ามาเป็นตัวอย่าง ครับ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งอันนี้ทองแดงแท้ครับ ทองแดงแท้ เบอร์ไม่เห็นครับ เป็นสายเชื่อมทองแดงแท้ครับแต่ข้างในนิดเดียวเห็นไหมครับ นะ ที่สายบอกว่า25 สแควร์มิล เบอร์25ไม่เท่านี้นะครับ อันนี้เทียบเท่ากับเบอร์10 เบอร์10 AWG เท่านั้น ใช้ได้ครับแต่ไม่แนะนำครับ สายทองแดงแท้จะเส้นใหญ่ๆเลยครับ ยกดูมันจะรู้สึกหนักๆครับ ถ้าหาไม่ได้ก็ไปที่ร้านแบตเตอรี่รถยนต์ครับมีขายแน่นอน สำหรับสายแบตเตอรี่ เอาละครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับกับโหลด 81% เนื่องจากว่าภาค DC to DC ใช้เป็นอะไรเบอร์เดิมนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ